ก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย หน้าที่ 90 นี้นะครับผมนั่นก็คือ multi choice cloze นะครับ ก็คืออนุประโยคนะครับ ให้เลือกหลาย ๆ หัวข้อ Read the text and circle the answer นะครับให้นักเรียนอ่านบทความนะครับ แล้วก็ให้วงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ระหว่างข้อ A B C D Which best fit each gap นะครับ ก็คือข้อไหนนะครับที่เหมาะสมกันได้ดีที่สุดกับในช่องว่าง1ถึง12 ชื่อหัวเรื่องว่า The Paralympics นะครับ ก็คือกีฬาคนพิการ โอลิมปิกคนพิการนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเรามาเนื้อเรื่องกันนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนำเอาข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดอยู่ว่าข้อหนึ่งนั้น คุณครูไม่ได้แนบมาให้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้เลยนะครับ ว่าหลังเลขหนึ่งนั้นเติมอะไรลงไปสำหรับนักเรียนที่มีหนังสือก็สามารถดูได้จากหนังสือนะครับ มาเติมแล้วก็มาแปลกันเลยนะครับ นั่นก็คือ The Paralympic is the largest sporting event for disabled athletes in the world. Athletes from 10 impairment type take ตรงนี้ให้ใส่คำว่า place part ตัวดีครับ part นะครับ part during the 11 days of competition นะครับแปลแค่นี้ก่อนประโยคแรก นั่นก็คือแปลว่านะครับกีฬาพาราลิมปิกเกม หรือว่ากีฬาคนพิการนั้นนะครับเป็นอีเวนต์นะครับเป็นเหตุการณ์ทางด้านการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งนะครับสำหรับนักกีฬาที่พิการนะครับ disabled athletes ในโลกนี้นะครับ athletes นะครับแปลว่านักกีฬานะครับนะเพราะ athlete นี่มันแปลได้ทั้งสองอย่างแปลว่านักกีฬาก็ได้นักกรีฑาก็ได้ ในที่นี้หมายถึงนักกีฬานะครับ ทุกประเภทเลย from 10 impairment type นะครับ impairment type ก็คือเป็นบุคคลที่พิการนะครับ บุคคลที่บกพร่องนะครับนะทางกายภาพอย่างใดอย่างหนึ่งได้ take part นะครับ ตรงนี้นักเรียนใส่คำว่า part part ซึ่งเป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าเข้าร่วมนะครับ ได้เข้าร่วมนะครับ during the 11 days นะครับ ในการแข่งขันทั้งหมด 11 วัน หากว่าอย่างไรก็ตาม both หลังเลข 2 นี้เติมคำว่า organizers นะครับ คือผู้จัด organizer เติม s นะครับ both the organizer นะครับ ผู้จัด and the athletes แล้วก็นักกีฬานั้นได้ stress that ก็คือได้เข้มงวดนะครับกันว่า the sporting performance is what is important ว่าการแสดงออกทางด้านการกีฬานั้นนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นหลังเลข 3 นักเรียนเติมคำว่า rather นะครับ rather ซึ่งสำคัญ rather than มากกว่า the participant disability ก็คือความคนพิการที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับ แปลซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งผู้จัดและก็นักกีฬานั้นให้ความสำคัญกับการแสดงออกนะครับ หรือการเล่นนั่นเองนะครับนะของนักกีฬามากกว่า ไประบุถึงความพิการของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน นะครับ The Paralympics have หลังเลข 4 ตรงนี้ให้เติมคำว่า come นะครับ com come have come a long way since come along นะครับ แปลว่าก้าวหน้านะครับนะ come a long way กีฬาพาราลิมปิกเกมนั้นได้มีเกิดความก้าวหน้าขึ้น หรือว่ามีความก้าวหน้ามาตั้งแต่คศ 1948 นะครับ When a sport competition was first arranged in England for World War Second veterans นั่นก็คือตั้งแต่ 1948 นะครับนักกีฬาคนพิการนั้นได้จัดขึ้นครั้งแรกนะครับ ในประเทศอังกฤษซึ่งเป็นสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทหารนะครับ veteran เนี่ยคือพวกทหารผ่านศึกนะครับ with spinal injury ซึ่งนะครับได้รับ อุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุโทษทีครับ ทหารในสงครามนะครับได้รับ บาดเจ็บจาก กรณีที่ไปสงครามมานะครับ บาดเจ็บทางด้าน spinal นะครับก็คือทางด้านกระดูกนะครับ ทางด้านเส้นเอ็นต่างๆนะครับ ข้อต่อต่างๆ ได้มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ Competitor นะครับ ผู้เข้าการแข่งขันนั้น from Holland joins a few years มีทหารนะครับ พูดง่ายๆว่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บก็คือทหารพิการนะครับนะจากสงคราม ก็ได้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ทหารจากประเทศฮอลแลนด์เข้ามาร่วมอยู่ 2-3 ปีนะครับ หลังเลข 6 ใส่คำว่า later นะครับ later later หลังจากนั้น จัดขึ้นในกรุงโรมนะครับ ในประเทศอิตาลีในปี 1960 และหลังเลข 7 นะครับ ให้ใส่คำว่า more นะครับ more ก็เลยกลายเป็นmore official ก็คือเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะครับนะ พาราลิมปิกเกม หลังจากปี 1960 ที่จัดในกรุงโรมอิตาลีนั้นก็ได้จัดเป็นทางการขึ้นมากขึ้นนะครับ Olympic Style Paralympics was first organized นะครับ เมื่อเป็นทางการมากขึ้นก็คือได้จัดเป็นพาราลิมปิกเกมขึ้นมานะครับ เป็นกีฬาโอลิมปิกของคนพิการนั้นได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับนะ เป็นทางการอย่างเป็นทางการ The Paralympic includes นะครับ หลังเลข 8 ให้ใส่คำว่า both นะครับ both both summer and winter นั่นก็คือจัดทั้งฤดูร้อนนะครับ และฤดูหนาวนะครับ เป็นเกมทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาว And now take place take place ตรงนี้แปลว่าเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้า take part แปลว่าเข้าร่วม ได้เกิดขึ้นนะครับนะหลังเลข 9 ให้ใส่คำว่า alongside นะครับ along along นะครับ แล้วก็เว้นวรรค side alongside ซึ่งแปลว่าควบคู่ไปกับนะครับ ควบคู่ไปกับ The Olympic นะครับ ควบคู่ไปกับโอลิมปิก นั่นก็หมายความว่าหลังกีฬาโอลิมปิกเสร็จนะครับ ก็จะจัดพาราลิมปิกต่อเนื่องไปเลยนะครับ เป็นเวลาต่อเนื่องกันมาหลาย ๆ ปี At the same venue in the same year ก็คือจัดในสถานที่เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกัน Events such as wheelchair rugby are very popular with spectator and require great skill. แรกๆนั้นนะครับ กีฬาพาราลิมปิกเกมจะได้รับความนิยมอย่างมากก็คือรักบี้วีลแชร์นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากเพราะผู้ชมนั้นต้องการที่จะ ต้องการชมนะครับนะต้องการ ถือว่าเป็นทักษะที่ดีของนักกีฬานะครับ Great skill. Another favorite is three track skiing นะครับ กีฬาชนิดอื่นนะครับ ที่เป็นที่นิยมก็คือกีฬาสกีนะครับนะ หรือเรียกทับศัพท์ไปว่า three track skiing นะครับ Here disabled competitor ski on one leg while หลังเลข 10 ตรงนี้นะครับ ผมให้เติมคำว่า supporting supporting นะครับ supporting แปลว่าได้รับการสนับสนุน นั่นก็คือที่นี่นะครับกีฬานักกีฬาที่พิการนะครับ disabled competitor ก็คือผู้เข้าการแข่งขันที่พิการ นะครับ ได้ เข้าแข่งขันสกีนะครับนะจะได้รับ พิการทางด้านขานะครับ มีขาข้างเดียวนะครับนะจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งในการให้เข้าเล่นกีฬาสกีนะครับ Supporting themselves on two crutches which also have small ski attached to him นั่นก็คือมีขาเดียวนะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีไม้ค้ำนะครับนะ ไม้ค้ำสองอันเลยนะครับ crutches นะครับก็คือไม้ค้ำ two crutches เพราะว่ามีอยู่ขาเดียวนะครับ We also have small ski แล้วก็จะมีสกีเล็กๆนะครับนะให้กับ ผู้เข้าแข่งขันที่มีขาข้างเดียวนะครับ หลังเลข 11 ตรงนี้นะครับ ให้เติมคำว่า recently นะครับ recently นะครับ นั่นก็คือปัจจุบันนี้นะครับ หรือว่าในเร็วๆนี้ ในปัจจุบันนี้นะครับ The Paralympic have grown dramatically นะครับ ก็คือได้เจริญเติบโตขึ้นมา อย่างต่อเนื่องนะครับ both in popularity and in the หลังเลข 12 เนี่ยใส่คำว่า number นะครับ number จำนวน นั่นก็คือได้เพิ่มมากขึ้นนะครับนะแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นทางจำนวนนักกีฬานะครับนะ Taking part ที่เข้าร่วมการแข่งขัน This growth นั่นก็คือจำนวนนักกีฬาที่เข้าแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนี่เองนะครับ การเจริญเติบโตนี่เอง will increase into the future as more and more countries send representative to the game นั่นก็คือมีตัวแทนจากนานาประเทศนะครับนะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เข้ามาร่วมในพาราลิมปิกเกม นี่คือการแปลสดๆของครูอภินันท์นะครับ ทีนี้เรามาทำข้อ 14 กันนะครับเขาบอกว่าให้ match the idiom to the sport in the picture ในสำนวนภาษาอังกฤษนั้นนะครับเขาจะมีสำนวนที่เปรียบเทียบเปรียบเปรยกับกีฬาต่างๆนะครับเขาก็เลยบอกว่าให้จับคู่สำนวนเหล่านั้นนะครับ กับกีฬาชนิดต่างๆ ตามภาพให้กีฬามา 3 ชนิดนะครับ ก็คือว่ายน้ำนะครับ ชกมวยแล้วก็ฟุตบอลนะครับ ดังนั้นคุณครูก็นำมาเฉลยให้แล้วก็เขียนให้เลยนะครับนะว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ นั่นก็คือข้อที่1นะครับ to be thrown in the deep end นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าโยนลงไปในที่ลึกที่สุดนะครับ แต่มาแปลเป็นสำนวนนะครับ แปลว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ เขาเปรียบเทียบกับกีฬาชนิดว่ายน้ำนะครับนะ นั่นก็คือ to be thrown in the deep end of swimming ประมาณนี้นะครับนะถ้าสำนวนอย่างนี้ หมายความว่าคนนั้นอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เข้าใจนะครับ นี่คือสำนวน สำนวนข้อที่2นะครับ ถ้าเกิดเขาพูดกันว่า to be on the rope of boxing นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่า ยืนพิงเชือกนะครับ หรือถ้าภาษาไทยนั่นก็คือ หันหลังพิงเชือกแล้วนะครับนะก็คือทำอะไรไม่ถูกแล้วหมดแรงแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ เปรียบเทียบกับการชกมวย ก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตกอยู่ในสภาพความล้มเหลวนะครับนะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าคนที่ชอบกีฬามวยก็จะทราบดี ถ้ายืนหันหลังพิงเชือกนี่คือ หมดทางสู้แล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วประมาณนั้นต้องรอก๊อกสองหรือรอหมดยกนะครับสำนวนข้อที่3นะครับ to thrown in the towel เปรียบเทียบกับนักมวยอีกเหมือนกันนะครับ แปลตรงๆก็คือโยนผ้าขาวนั่นเองนะครับ โยนผ้าขาวนี่ก็ถือว่าภาษามวยก็คือนักมวยยอมแพ้แล้วนะครับ ก็ตรงตามความหมายคือยอมรับความพ่ายแพ้เลยนะครับนะ ไปข้อที่4เลยครับ to hit somebody below the belt ก็เกี่ยวกับชกมวยอีกเหมือนกัน ถ้าแปลตรงๆนะครับ ก็แปลว่าต่อยนะครับนะ คู่ต่อสู้หรือบางคนใต้เข็มขัด การต่อยใต้เข็มขัดนะครับนะกีฬามวยก็ถือว่าเป็นการชกผิดกติกา ดังนั้นก็เลยนำมาใช้ในสำนวนว่าโต้เถียงอย่างไม่ยุติธรรมนะครับนะเถียงไปข้างๆคูๆนะครับนะทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ถูกกติกาก็ยังเถียงนะครับ ก็เลย เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับนะคำว่า to hit below the belt เนี่ยคำว่าต่อยใต้เข็มขัดนะครับนะถ้าแปลตรงๆหรือว่าต่อยใต้เข็มขัด มาข้อที่ 5 ครับผม to move the goal post นะครับ to move the goal post นะครับแปลว่าเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันนะครับนะ เปลี่ยนใจอย่างกระทันหันครับข้อที่ 6 นี้ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5ตัวทีครับ เปลี่ยนใจอย่างกระทันหันเปรียบกับนักฟุตบอลเปรียบกับยังเปรียบกับฟุตบอลนะครับตัวทีนะแหมคุณครูก็ ดูหัวข้อผิดมาดูเป็นข้อ 6 นะครับ to move the goal post เปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน นั่นก็คือถ้าแปลตรงๆนะครับนั่นก็คือ เปลี่ยน เปลี่ยนเป้าหมายนั่นเองนะครับนะเปลี่ยนเป้าหมาย goal ก็คือเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนเป้าหมายก็คือเปลี่ยนใจนั่นเองนะครับ มาเปรียบเทียบกับใครที่เปลี่ยนใจตัดสินใจทำอะไรอย่างกระทันหันนะครับคนนั้นก็คือ to move the goal post of football นั่นเองนะครับ ก็คือกีฬาฟุตบอล มาเปรียบเทียบกับกีฬาข้อที่ 6 เองนะครับ ก็คือ to box somebody in a corner นี่ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ ก็คือชกบางคนอยู่ที่มุมชก อยู่ที่มุมในที่นี้ก็คือต้อนไปจนมุมเลยนะครับผู้ต่อสู้ต้อนนักมวยไปอีกคนหนึ่งไปจนมุม ดังนั้นก็ถือว่าบังคับให้บางคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกนะครับนะก็คล้ายๆหมาจนตรอกนะครับนะต้อนจนมุมแล้วบังคับแล้วนะครับนะไม่สามารถที่หลีกเลี่ยงได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีหมัดหนักก็ปล่อยหมัดฮุกมาทีเดียว คู่ต่อสู้อาจจะพ่ายแพ้ไปเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ คือบังคับให้คนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกแล้วนะครับ หมาจนตรอกแล้วสุนัขจนตรอกแล้วอย่างนี้นะครับนะ ประมาณนั้น ต่อไปข้อที่ 7 ครับ to be out of one's depth แปลความหมายก็คือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะรับมือได้นะครับนะก็คล้ายๆกันหมดนะในแต่ละหัวข้อนี้นักเรียนต้องคุณครูถึงได้จดให้เลยนะครับนะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะรับมือได้ คือไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะตกระกำลำบากไปถึงแบบนั้นนะครับนะยากที่จะรับมือกับมันได้นะครับ ก็เปรียบเทียบกับการว่ายน้ำนั่นก็คือ depth ในที่นี่แปลว่าส่วนที่ลึกที่สุดนะครับนะ ยากในการที่จะออกจากส่วนที่ลึกที่สุดนะถ้าแปลตามตรงๆนะครับนะ to be out of one's depth ก็คือเปรียบเทียบกับกีฬาว่ายน้ำ แล้วก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ to be on the ball นะครับถ้าแปลตรงๆก็คืออยู่บนลูกบอล แต่ในที่นี้หมายถึงฟุตบอลนะครับ เปรียบเทียบกับกีฬาฟุตบอลแน่นอนนะครับ แต่หมายถึงว่าให้มีสติตื่นตัวทันต่อพัฒนาการใหม่ๆนะครับนะ ทันต่อพัฒนาการต่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เลยใช้เปรียบเทียบว่า to be on the ball นะครับ โอเคครับ นี่คือสำนวนการเปรียบเทียบ กีฬา 3 ชนิดของฝรั่งเขานะครับนะ เป็นว่าจบหน้า 90 ไปต่อหน้า 91 เลยครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ